สวัสดีครับวันนี้เรามาได้ test กับ CBR150R ตัวใหม่ และตอน โอ้ผมนี่แหละเห็นพี่ฟิล์มเป็นไอดอล ขอขี่กับพี่ได้ไหมครับ โอ้ <laughs> ดีใจ สวัสดีครับวันนี้เรามาได้ test กับ CBR150R ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Honda เลย เรามาดูก่อนว่ารถจะขี่ยังไงฮะ เขาบอกว่าตัวนี้จะเป็น ระบบเบรกแบบ ABS และตอนนี้พื้นก็มีหญ้ามีกรวด เอ้ยรอบเครื่องนิ่งมากครับเวลาขี่รอบเครื่องนิ่งกิ๊บ เฮ้ยมันนิ่มมากอะมันนิ่มกว่าตัวเก่านิดนึงเลยแล้วก็ ยังไม่ได้ติดหอก
ตอนนี้เดี๋ยวที่มีท่านไหนที่
จอด ก่อน แป๊บนึง
ไปได้เลยไปเลยค่ะ
โอ้ มันนิ่งมากครับคือหลังจากที่มันมีตัว preload ตรงเนี้ย เบรกหน้าเขาให้มาเป็น ABS ด้วยนะ มันพิเศษมากเลยสำหรับรถ150มัน ก็จะให้บอกว่ามันนิ่มกว่าเดิมไหมมันก็นิ่มกว่าเดิม มันเริ่มสนุกแล้ว อ๋อสนุกมากเลยมันนิ่งจิ๊บเลยนะเวลาขี่มันนิ่งจิ๊บพอจิ๊บนิ่งจิ๊บ ขี่นิ่งมาก มันมันมากเลยล่ะ มันเท่รถมันนิ่งมากแล้วก็ขี่สบายจัง <laughs> มันนิ่ง โอ้ผมนี่แหละเห็นพี่ฟิล์มเป็นไอดอล ขอขี่กับพี่ได้ไหมครับ พี่ฟิล์มระดับพี่ฟิล์มเลย โอเคค่อยๆเล่นแล้ว <laughs> เอ๊ะดีใจเขิน <laughs> ได้เป็นเกียรติด้วย ออก แค่ได้ขี่เราก็ดีใจแล้วอะโอ้ยเดี๋ยวรอเขาขี่ก่อน โอ้ดูสิเวลาตอนช่วงไหลเขาไหลเนียนมากเลยอะ ขอไปไล่เขาได้ไหมเนี่ย
รู้ไหมเขาเป็นใครอ่ะ
พี่ฟิล์มนักแข่งโมโตทู โอ้
150เขาไม่สองคนเองอ่ะ
ประเทศเลยโอ้เราได้ขี่กับพี่ฟิล์มด้วยแหละมันรู้สึกดีใจมากที่เราได้มาขี่กับพี่ฟิล์ม
ครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบนะครับ ดีใจมากๆที่ติดตามคลิปของช่องผมนะ สวัสดีครับ